สวัสดีค่ะชีวิตดีดีที่นี่ UK นะคะ วันนี้ Keto Day 4นะคะ Day 4แล้วนะ Day 4แล้วนะ มาดูวันนี้ดาจะกินอะไรกัน กินสลัดค่ะพอดีดามีซาลามี่นะคะ แล้วก็อะไรนะดาซื้อมาจากสเปนนะคะ หลังจาก chop ทุกอย่างเดี๋ยวเราก็จะเอา dressing ใส่เลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็มาโคเรโคเรเลยค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็เอามาใส่จานเลย นี่ก็ถึงตาแฮมของเราแล้วค่ะ แฮมใส่ค่ะทีนี้ก็โรยด้วย black pepper อีกหน่อยหนึ่งค่ะด้วย olive oil อีกหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะคีโตง่ายๆของเราวันนี้นี่ นี่ ไปจัดกันค่ะเพื่อนๆ ก่อนจะกินอาหารเหมือนเดิมค่ะดากินวิตามินที่ดากินปกติ คือเอามากินพร้อมมื้ออาหารนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะเรื่องนี้สำคัญ มาค่ะเพื่อนๆมา มาหม่ำกัน
Plan, trying lots of metal bits and alloy bits that I wanted to incorporate.
ตามด้วยชีสเค้ก
Young boys. There's
อร่อย
St. Gallen.
อร่อยจริง
Been watching far too much football.
ๆ น้ำตาลไม่ต้องนะคะ เพราะว่า ทับทิมมันหวาน แล้วก็
About it.
nut มันก็หวาน แล้วก็อาโวคาโดมันก็หวาน
Makes sense. Obvious one out.
อร่อย